สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ LEO Channel นะครับผมก็ในวันนี้นะครับ เราจะมาทำการสอนวิธีการเปิดการตั้งค่าขนาดข้อความของ LINE นะครับ ซึ่งเวลาทุกคนพิมพ์แชทหาใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับ เวลาพิมพ์ข้อความไปเนี่ยมองไปข้อความค่อนข้างที่จะเล็กมาก บางทีมันก็ใหญ่เกินบ้าง บางทีมันก็แบบปกติบ้าง อยากเพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ วันที่ผมจะมาสอนวิธีการเปิดการตั้งค่าของ LINE นะครับผมในการที่มีข้อความเพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองครับ และในวันนี้อาจจะเป็นเพียงคลิปสั้นๆ แต่ได้รู้นะครับว่าวิธีการเปิดข้อความที่มันขนาดใหญ่มันเป็นยังไงนะครับ จะได้รู้นะครับผมจะได้รู้วิธีการเปิดของมันนะครับ ก็ใครที่ดูอยู่ถึงตรงนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมโอเคทุกคนเราจะไปดูกันเลยครับว่าวิธีการเปิดข้อความขนาดใหญ่ในการตั้งค่าของ LINE เปิดยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับผมโอเคครับทุกคนก็ต้องกราบขอสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและในวันนี้เราจะมาทำการสอนวิธีการเปิดขนาดข้อความให้ใหญ่ขึ้นในแอปพลิเคชัน LINE ครับและเราจะไปดูกันครับว่าวิธีการเปิดใน LINE เนี่ยมันเปิดยังไงนะครับผมอาจจะเป็นเพียงคลิปสั้นๆ แต่รู้วิธีการเปิดของมันนะครับผมก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์อย่าลืมกดให้กันด้วยนะครับผมหนึ่งกำลังใจเท่ากับหนึ่งของหนึ่งกำลังใจของผมนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเปิดกันเลยครับ อันดับแรกครับผมมาที่แอป LINE ครับให้ทุกคนนะครับมาตรงที่คำว่าหน้าหลักครับและมาที่การรูปฟันเฟืองข้างบนนะครับผมคนเห็นก็กดไปเลยครับ ในแต่ละโทรศัพท์นะครับผม iOS Android นะครับ การตั้งค่ามันจะอยู่มันจะอยู่ตรงไหนแล้วแต่นะครับต้องหาให้เจอนะครับ เพราะว่าการตั้งค่าในการเปิดมันไม่เหมือนกันนะครับให้ทุกคนเลื่อนหาครับเลื่อนหาคำว่าแชทครับนี่ถ้าเจอรูปคำว่าแชทก็กดแชทครับนี่ครับทุกคนทุกคนก็จะเลื่อนมาเจอแล้วนะครับผมก็คือขนาดตัวอักษรขนาดตัวอักษรนี่คือความขนาดของข้อความที่เราพิมพ์ไปหาใครสักคนนะครับนี่ครับก็จะมีคำว่าเล็กกลางใหญ่แล้วก็ใหญ่มากครับเดี๋ยวผมจะมาลองเทสดูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูอันดับเล็กก่อนเลยผมจะเปิดรายละเอียดให้ทุกคนดูนะครับ ละเอียดเล็กก็จะประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์นะครับ นี่ครับผมเล็กขนาดเล็กจะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะไปดูวิธีนะครับผมขนาด กลางนะครับผม ให้ทุกคนลองเลือกขนาดกลางดูนะครับนี่ครับขนาดกลางจะประมาณนี้นะครับผมแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับว่าจะเริ่มแบบไหนครับ อันนี้ผมจะเปิดการตั้งค่าให้ทุกคนดูแบบละเอียดเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงต่อไปครับผมใหญ่ครับผม มาดูกันว่าใหญ่เป็นยังไง ขนาดใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะเห็นข้อความชัดเจนมาก ใหญ่มากครับผมทุกคนทุกคนเลือกใหญ่มากนั่นดูนะครับในอย่างขนาดใหญ่มากนะครับจะประมาณนี้เลยนะครับก็มองเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเราพิมพ์คำว่าสวัสดีครับ นะครับ ก็ ลองให้คุณผู้ชมลองไปปรับใช้กันดูนะครับว่าทุกคนจะเลือกขนาดไหน ขนาดเล็ก กลางใหญ่แล้วก็ใหญ่มากครับแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับว่าจะเริ่มแบบไหนนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเปิดข้อความแชทให้ใหญ่ขึ้นในแอปพลิเคชัน LINE นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ที่ทุกคนผมก็ได้บอกวิธีการเปิดข้อความแชทให้ใหญ่ขึ้นในการตั้งค่าของ LINE แล้วนะครับ ก็ ใคร ที่อยากลองไปปรับใช้ก็สามารถไปลองปรับใช้กันดูได้นะครับว่าเราจะเลือกขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่แล้วก็ใหญ่มากครับถ้าแต่คุณผู้ชมเลยนะครับว่าจะเริ่มแบบไหนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะเป็นเพียงแค่คลิปสั้นๆเท่านั้นนะครับแต่ว่ารู้วิธีการเปิดรู้วิธีการปิดนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ใครที่ ยังไม่ได้กดไลค์นะครับผมอย่าลืมฝากกดด้วยกันด้วยนะครับขอย้ำเตือนนะ <laughs> ก็ หนึ่งนิ้วโป้งเท่ากับหนึ่งกำลังใจของผมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากแชร์ให้กันต่อด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมใครอยาก หาคลิปอะไรแปลกๆนะครับผมหรือ ผมจะมีคลิปอะไรแปลกๆให้ทุกคนดูนะครับก็อย่าลืมฝากติดตามรอดูกันแล้วกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ